ด้วยความมุ่งมั่นด้านความปลอดภัย AppGallery คือช่องทางที่ปลอดภัยที่สุดในการดาวน์โหลดแอปโซเชียลมีเดียบนสมาร์ทโฟน Huawei การดาวน์โหลด Facebook ผ่าน AppGallery ช่วยให้คุณได้ประสบการณ์การใช้งานได้อย่างปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงการดาวน์โหลดจาก AppGallery รับประกันว่าแอป Facebook ที่คุณได้มาเป็นเวอร์ชันต้นฉบับจากผู้พัฒนาโดยตรง ไม่มีการแก้ไขหรือเติมอะไรแปลกปลอมเข้าไปการดาวน์โหลดจาก AppGallery ยังช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของคุณได้ดีขึ้นทำให้แอปทำงานได้ลื่นไหลกว่า ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น และสามารถ เชื่อมต่อกับระบบต่างๆ ได้อย่างไร้รอยต่อการดาวน์โหลดจาก AppGallery ยังช่วยให้คุณได้ประสบการณ์การใช้งาน Facebook ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมความร้อนเครื่องได้ดีกว่าแม้ใช้งานนานๆ หรือการจัดการสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เหมาะสมกว่าการดาวน์โหลดจาก AppGallery ยังช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การใช้งานได้อย่างราบรื่นควบคู่กับแอปอื่นๆ ทำให้ Facebook ทำงานได้อย่างประสิทธิภาพสูง ไม่กินแรงเครื่องหรือแบตเตอรี่ จนเกินไปการดาวน์โหลดจาก AppGallery ยังช่วยให้คุณได้รับการอัปเดตอัตโนมัติและดูแลง่ายทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะมีฟีเจอร์ล่าสุดและ patch ความปลอดภัยอยู่เสมอการดาวน์โหลดจาก AppGallery ยังช่วยให้คุณได้เกิดการบูรณาการที่สมบูรณ์แบบกับฟีเจอร์ต่างๆ ในระบบนิเวศของ Huawei และช่วยเพิ่มประสบการณ์การใช้ Facebook โดยเปิดใช้งานฟีเจอร์เช่นการแชร์ทันทีไปยังแท็บเล็ตหรือแล็ปท็อป Huawei